นี่ไง วันแต่ว่าเอามอนิเตอร์จาก อุณหภูมิเขา อยากเอาไปมองไว้กับทาง วัดทาง
อ๋อ
เราว่า
เสียบปลั๊กได้จะเป็นตู้เย็นนี่แหละครับ
อ๋อชาร์จแบตไปเลย
ชาร์จแบตได้ครับเป็นตู้เย็น
อีกเอาตรงหน้านี่
เสียบปลั๊กที่ได้
อันนี้เป็นกล่องรักษาอุณหภูมิ
ใช่ครับเพราะว่าหลายๆโรงพยาบาลตอนเนี้ยก็คือ จะเขามีสูตร
ช่วงนี้ได้ใจโควิดแต่ว่ามันจะใจกับวัคซีนทุกอย่างเลยฮะมันจะมีระบบจัดเก็บ อย่างตัวนี้แต่ก่อนเขาต้องเช็ดสเปรย์แอลกอฮอล์พ่น
นะครับ 1 2 3
เปิดสวิตช์เครื่องจะไม่ได้ทำงานทันทีครับ จะหน่วงเวลาไว้2 นาที 2 นาทีหลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งเวลาว่า เราจะฆ่าเชื้อในห้องปริมาณที่ ห้องกว้างหรือห้องเล็กก็สามารถปรับเวลาให้เหมาะสมกับพื้นที่ได้ครับ สำหรับห้องเล็กๆก็ได้ครับถ้าห้องใหญ่ขึ้นเราก็ปรับเพิ่มเวลาขึ้นอาจจะเป็น40 นาทีเป็นชั่วโมงครับขึ้นอยู่กับขนาดของห้อง ครับ
เป็นคือแสงไฟใช่ไหม
ครับแสง UV ครับ
เป็นอุลตราไวโอเลตซีครับ
ครับอุลตราไวโอเลตซีครับ
เหตุผลที่เราหน่วงไว้เพราะว่า
เพราะว่า เหตุผลที่หน่วงไว้เพราะว่า
คน
ครับมันมีอันตรายต่อ สุขภาพของ
คนเข้าไปเปิดแล้วก็
เจ้าหน้าที่ครับ
คือคนเข้าไปติดตั้งไปเปิดระบบก็จะได้มีเวลาออกห้องได้
ต้องออก
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
เช่นสมมุติคนไข้โควิดนะอยู่ในห้องของเราแล้วจะออกไปเนี่ยปกติเราต้องไปเช็ดทำความสะอาดซึ่งมันยุ่งยากและมีความเสี่ยงใช้เวลาเยอะกว่าคนไข้คนใหม่จะเข้าไปเนาะถ้าใช้วิธีนี้ก็จะปลอดภัยทั้งพยาบาลของเราแล้วก็ห้องจะสามารถกลับมาใช้ได้เร็วขึ้น
ครับแล้วก็มีระบบป้องกันนะครับ คือระบบเซ็นเซอร์ครับถ้าสมมุติว่า ยังมีบุคคลภายนอกหรือเจ้าที่ที่ยังไม่ทราบว่าห้องนี้ฆ่าเชื้ออยู่ก็พอเจอเซ็นเซอร์ปุ๊บระบบก็จะถูกหยุดการทำงานนะครับ
เป็น security control
ครับ
ของน้องๆนักศึกษาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์นะครับ ก็ ร่วมกับคณะคุณครูนะครับแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่พัฒนาซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ ทางส่วนกลางเนี่ยมีนโยบายให้ วิทยาลัยในสังกัดนะครับนำองค์ความรู้ที่เรามีทางด้านช่างอุตสาหกรรม มาพัฒนาเป็นสิ่งประดิษฐ์ เพื่อสนับสนุนภารกิจในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับซึ่งผลงานในวันนี้เนี่ยเราก็นำมาอยู่2ผลงานด้วยกันนะครับก็มามอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นแห่งแรกของจังหวัดแพร่ซึ่งเรามีแผนที่จะมอบให้กับทุกโรงพยาบาลนะครับเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงาน ของบุคลากรทางการแพทย์นะครับและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผลงาน2ชิ้นนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาผลงานชิ้นต่อไปเครื่องฆ่าเชื้อด้วยระบบ UV เนี่ยนะครับก็ มีหลอด UV ขนาด 36 วัตต์จำนวน 6 หลอดนะครับซึ่งก็ถือว่า มีความเข้มข้นในการฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดีงบประมาณที่เราได้ทำนะครับก็จะอยู่ที่ตัวนี้เป็นเครื่องต้นแบบอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับซึ่งถ้าเทียบกับราคาท้องตลาด ที่ทำขายกันอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะหลายหมื่นนะครับหลายหมื่นเราก็สามารถลดต้นทุนมาได้น่าจะเกือบ3เท่านะครับที่วางจำหน่ายอยู่ครับ เราจะมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็คือเราจะสามารถ ทำเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นตู้แช่วัคซีนซึ่งสามารถเสียบใช้กับไฟบ้านนะครับ แล้วก็รักษาอุณหภูมิตามที่ได้นำเรียนไปแล้วสามารถ ยกไปใช้งานในต่างพื้นที่ที่ เราต้องเดินทางไม่ได้ ใช้ไฟฟ้านะครับ
ได้ครับ ทุกหลอดเลยครับ ทุกหลอดครับ คือไอ้ตัวตั้งเวลานี่ อยู่ฝั่งนี้ ครับ เราตั้งเฉพาะฝั่งนี้ก็ได้แล้วมีต้องการให้เวลาเยอะกว่านี้
เป็นระบบ safety ครับ ระบบ safety อยู่
นะครับเซนเซอร์ทำงานแล้วกดปุ่ม
อาจารย์หนุ่มปุ่มไหนเป็น minute ปุ่มไหนเป็น
มันขึ้นลงที่เป็นหลักไง
second
เดี๋ยวถามความรู้สึกคุณครูนี่วันก่อนทดลองอยู่มันจะมี แง้มหน่อย มัน
ไอเซนเซอร์
ทีนี้แนะนำสาธิต